อืมเปิดคลิปมาเจอหนามาเลยพี่น้องพี่วิอยู่อ่ะหอมหอมหอมใหม่หอมน้องใหม่เออแพงบ่แพงเยอะ
พอแล้วน้องสิติดหวัดนำตัวเองให้เป็นหวัดอยู่
อ่ะดมก็ได้ดมขักดมแน่
พอ
น่ะ
เอาเพื่อให้พออยู่หน้าไปเล่นไป
สบายดีเด้อพี่น้องยังพันเขามาบ่
บ่ มาค้นเขา
เขามาเล่นน้ำปลาว่าพี่น้องบ่ได้มาเล่นน้ำหลายมือเต๋อพี่น้อง
สบายดีนะพี่น้องอันทูย่าปลาลุงนะ บอกอยู่หน้า
อืมน่ะ
ไปเจอไปโหลดกันไหม
ได้แล้วพูดนะยาย
ได้เลยเด้
เออ
ถ้าแม่ย่างไป ปากซองผัดลืมซะ
อืม เจ้านะคะมานอนพี่จะขึ้นนะยาย
มันหอดสอดแล้ว
เจนาดำนี่
ตาคือเดี๋ยวมันเนาะ
อืมแล้วแล้วสาวเขาหน้านะ
ยังเนี่ยยัง
เออน่าน่าจะบ่ตัวน่ะ
สิจ้างคนก็บ่ได้ฮอดคนมื้อนี้ได้แค่สองคน
น้องกูนี่เห็ดแต่มึงกับกูนี่บิน
โอ้ย
ก็บ่แล้วแล้ว บ่มีคนงาน
ช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวหาคนอึด
กูนี่
มื้ออื่น
อืม
ไปเสร็จว่าสิบอกมาเลยก็จะลืมซะบ่มีนะเบ้าน้ำเพิ่นแล้วว่ามาอีกเด้อมื้ออื่น
อย่าปากดัง อย่าปากเสียงดัง
อืมไม่แหละ
อีกมื้อหนึ่งก็คือสิแล้วเนาะเฒ่า
เออมื้ออื่นก็บ่ฮอดมื้อดอกคาบเดียวนี่
อืม
ให้ดอกมันอยู่ไกลเลยอยู่ไกลกัน
ทงนั่นได้แล้วแหละ
ยังบ่ทันได้โต
อืม
อย่าตีน้อง
จักสิตายสิยัง
อย่าเห็ดน้องมันเจ็บ
เขา ดำตำลัง
อ่ะช่วยเอ้ยเอาเมื่อน่ะน้อง
ชุกแล้วข้าวเจ้าชุกแล้วข้าวเจ้าน่ะชุกแล้วแต่ว่ามันยังลงโต้งบ่ได้ยังลงบ่ได้มาพาเอาตัว
เมื่อ
ไอลินเต็งน้อง
นี้ซะก่อน
เมื่อละเอาข้าวเจ้า
อืม
เมื่อไหร่สิเอาข้าวเจ้าเออเมื่อก็เอาข้าวเจ้าพอแล้วผ้า
เดือสะก่อนมันสิอยู่
หน้าตามันหานะบ่
ข้าวเจ้า
บ่อาโมจิ หนาเพิ่นน่ะนะอืม
อย่าเห็ดแต่น้องกูจะให้เออช่วยเอามือมันเฮ็ด
อ่า
แพงติลอย เอาเมื่ออะไรดมหาดมอีกแล้วฮะ
โอ้ย
อืมพอพอน้องสิติดตัดคอ
เอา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 
จิ้มตาสิจิ้มตา
อ่ะ
คันแขวน้ำมันเด้ อยากบายดัง
อย่าเฮ
ว้ายก็มาจกตาน้องนะ
็ด
ลอย
อืม
ได้ยังกินแรงมื้อแรงนี่
ยังบ่ฮู้
จักสิได้กินหยังกินหมูอีกบ่ ไอ้เพลงกับหมูเลย
เฮ็ดอะไรกิน
ไอ้ปีกกับตาบะหุง
อืม
สิได้สิได้กิน
พี่ได้ยังคู่ขาวบ่
จังได๋กระปูสิงับขาอื้อ
แล้วอะไรจ้ะนะ
ยัง ที่เขาเจ้าหาให้บ่
หนักที่ออกเลย
โอ้การนั่นแล้วบ่แล้วข้าวเหนียวนะ
ที่เขียวเลยที่เขียวมี
ชี้แล้ว
ยังแล้วเขายังค้นอยู่นี่เด้
อืม
เขามาบ่อนตอนแรก
เขาค้นแต่บ่ฮู้ว่า
เขาบอกนี่
แต่ก็มาเลย
สิแล้วหรือบ่
เขาเขาได้มาเลยตอนแรงนะ
อืม
เขาว่าผู้เช้าเนี่ยทำแหล่อันลุกมากอะ ไปนอนกระตุก
อย่าดื้อหล
แล้วเขา
ลมผัดน้ำผีหายจ้ะ
าย
มึงไปยังบอกไปปลุกเอามันเนาะ
นั่งลง
บอกแม่น่ะชวนมา
นั่งลงนั่งลง
แต่เขาเขามี อันเขาบอกแม่นและผัดซอย
มีส่วนได้คือแม่ใหญ่มีเนี่ยนี่ฮะ เห็นบ่เขาเจ้าเว้า อั่น ตั้งแต่ อั่น ตอนป้าวามานน่ะ ไผก็เว้าน่ะแม่แลเดะเนาะ ว่าเห็น อั่น เจ้าย่างออกมาแต่ป่าแนมเบิ่ง อั่น ว่าเป็น อั่น แม่ใหญ่มีคักคักโลดว่าซั้น เจ้าย่างลงมาฮอดลุ่มพี้จั่งได้ว่าจั่งได้แม่นเอื้อยว่า
มันบิดบ่ได้มันต่อกัน
ต่อกันบ่แม่นใน
ใครอันเห็นน่ะ
อั่น แม่แลหั้นเดะเลาเว้า
เออ
เห็นย่างเข้าป่าน่ะว่า อั่น ว่า อั่น แม่ใหญ่เหมือนคักคักโลด
เออ
เออ จนได้ว่าลงมาสิฮอดเลาอะ จั่งได้ อั่น จั่งได้เป็นเอื้อยว่า จั่งได้เห็นเป็นเอื้อยว่า
เออ อาจารย์อันนั้นชอบเนาะ
ตั้งแต่เลาบ่ทันเสียหั้นเดะ
อืมหน้าน่ะเต็มตัก
เออ
โอ้ยสุเอ้ย
มอกอยู่เนาะบ่ได้เพราะว่า
อืม
เบิ่งดูนะบ่ได้เป็นตาถ่ายดอก
นี่เฮ็ดหยังเกาะ
ในมือพอ
อยากเมื่อพ่อก็เมื่อติ
แล่นโลดอย่างมือพอกะแล่นผู้เดียวโลดเลยฮอดหน้าผู้หน้าก็รู้จักอยู่อ้าวแม่สิช่วยเข้า
มันไปก็ได้บ่
คันว่าเลา เลามาเกิดนำเอื้อยว่านั่นนี่ มันคืออยู่บ่
<laughs> บ่คือ
บ่ได้หมายไปเนาะ ตอนเลาเสียก็บ่ได้หมายบ่ได้อิหยัง
เฮาก็บ่ได้มา ใจขาดแล้วก็พวกอันนั้นไว้แล้วก็แล้วบ่
มันสิคือแม่มัน
อืม
ได้อยากมายังว่า
ผู้ใด
อืม
พากันมาซัง
คันแม่นลืมเนาะ เลาบ่อยากให้จื้อเลาเดะ
อย่าเฮ็ดกันนะ
คันแม่นแบบว่าเราบ่ลืมก็ยังว่าหมายปูนหมายหยังเนาะคำนอน
เฮาก็เนาะเฮ็ด แต่ก็ใจขาดถ้าซุเฮาน่ะคือว่า
เออ
เซยอยู่ไผก็ได้
จนเป็นชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงสองชั่วโมง อั่น โลงศพจั่งได้มาใส่ คันแม่นอยากหมายก็หมายได้ หมายได้ฮอดสิบบ่อนหมาย เออ อีหลีแม่เฒ่าเอ้ย หากบ่ได้พากันหมาย
บ่ทันมาพากันเซยไผเซยมัน
กูสิบิดขา
มันละอ้วนพี่แท้ๆเนาะ
เอาอีกบ่
ฮะ เฮานี่
เออ
<laughs>
แม่ใหญ่มันเป็นอะไร
แม่ก็จ่อยซบแซงอยู่หั้นแหล้วแม่เฒ่าเอ้ย
เออ
เอาบ่
ไปซักยาฮะกับไข้แน่ครับมาเจ็บหัวเข่านี่ไปกับทางใดก็บ่
อย่าดื้อ
อีแม่น่ะมีแต่กระเพาะ
ได้
กระเพาะ กระเพาะคะลำกิน
อืมอืม อ่าคลำคือกันนั่นแหละฮะก็
ตีพาเอื้อยออกมาหาพ่อหน่อยติ
อย่าไปตีกันข้างๆแหละ
หากเจ้าคือจั่งว่าอ้วนเดะแม่เฒ่า
ชักยาดิ
บวมยาบ่หรือจั่งใด หรือว่าตั้งอ้วนแก้มเห็นเอาเนาะอยู่
อันฮะก็ชักยาอีกสามเข็มนี่
อืม
แล้วผัดอันไข้แน่อัน
เอ้าตัวเสียว
มันกินข้าวบ่ได้ เออเราอยากโตดอยากขี่ใส่นอกบ่
ไม่นั่ง
จังหน่อยกูสิเอา
มาเด้อนะ
ไอลิน
มือซะนอกมัน
ดื้อโพดได
ฮ้วย ไปเจอกันกับ อั่น อีกี้ อีพ่อฉันน่ะ ปู๊ย ว่าซั้น
อันนั้นก็คัก
เออ
เลขสิบเอ็ด
เนาะ
อู๊ย แม่เฒ่าเอ้ย ที่หนึ่ง
เอาอีกสักผู้หนึ่ง
เราอยากได้อยู่ หากหมอเขาเจ้าบ่ทันได้เอา ให้ครบสามปีเต็มซะก่อนจั่งให้ปะเอา
เออมันใหญ่นี่
เมื่อพ่อไปสิเฮ็ดแนวใดมันเมื่อบ่ได้มันค่าน้องนี่นะ
เออ บาดเรามันนานดีแล้วเขาเจ้าให้ อั่น ครบสามปีเต็มจั่งปะเอา
อืม
น้องกับเมื่อส่งบ่ได้น้องก็บ่จัก
ฟังฟังก่อน เอามาให้แม่ใหญ่นี่
อืม เมือพ่อ
อืม
เมื่อเมื่อ
เมือบ่ไปเมือสิพาเมือนี่
ให้เอื้อซุยนะพาเมื่อหาพ่อไว้
อืม
มามาขึ้นรถนี่
ไป ไปไป
เอาไว้
เขาไปส่งเขาเดียว
ไปใส่เอาเกิบไปไป
ไปใส่เอาเกิบไปไว้
ไปเลย
ไปใส่เกิบด่วน
สร้างผู้นั่งนะครับโอ้ย
ไปใส่เกิบไปไว้สิพาเมื่อยไว้ลูก มามา
ได้ที่มา
อ่ะอ่ะ
แถวเกิบเด้อ
อ่ะสุต้นเด้เอามาหับเอาอีกนะ
เมื่อพอเมื่อพออยู่ แก้วที่น้ำบ่
อืม
โสไล่
ใช้เอาเกิบไปลูก
เอาถูกเอาก็ยังคือเก่า
ใช้เอาเกิบครับ
อ่ะ
อยู่ใช้ใช่ไหม
กูกะ
น่ะนี่เบิ่งแน่นี่เอตี้นี่คือหูทะเลนางของหมอกของหมอกอยู่
ทานางทานาง
อืมขาขึ้นหางอีก
ถ้ากินนมกันสิเลย
ว่า
โอ้ย
อืม
บ่เอิ้นก็ใส่ไปเลยนะ
มาแล้วพี่น้อง มาส่งอีเขียวพี่น้องเอ้ยพ่อพ่ออยู่ มันไปหาพ่อมัน อืมแล้วน่าสิหาให้เขาปะว่าก็ดิ เขาเจ้าพี่น้อง นี่ม่วนมัดก็ดิ ของตัดเอาไว้เนาะ มึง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  เมื่อไรได้ป่ะนี่ ร้อย ร้อยเมื่อไรไหน เมื่อไรไหน เมื่อไรเด้อ มาอีกแล้วมึงดูนะ ในใช้ว่าอย่ามาหาพ่อหากว่าบ่ ถึกหลอกแล้ว ถึกหลอกแล้วพี่น้องเอ้ย ถึกหลอกคักหลอกแน่ ไปได้แม่ไปอยู่น้ำพ่อนะ ไปอยู่น้ำพ่อผลไว้บ่ต้องมือ จะไปทางไหน วิน
เฮาส่งไว้
มึงดูผู้ มันใส่สูตรแพมเพิร์สประสวดออกทางพี่โพโอ้ยบ่
บ่ติดอย่ามันฮ้อนโพดแล้วบ่ติด
คันแขวมึงนี่ฮะ
ที่จริงมันก็ติดได้
สามีแหละมันพอดีหูเนาะ
มันสิฮู้บ่บางมื้อมันก็บ่นอนได้ซุยเอ้ยนี่น่ะนี่คือแนวนี้บ่ได้นอนนะนี่
ดิ้นดึบๆอยู่นี่ได้
อืม
อืม
บางมื้อก็จนกินข้าวแลงก็จนผัวแล่นใส่ลูกเมียกินเฉย ผัวขึ้นมาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆเอาลูก <laughs> เมียกินข้าว
เปลี่ยนกันมา
ถ้าให้เราขายข่าวก็เราแท้
ถ้าเมียหิวข้าวเมียละศูนย์
จนเต็มโหลด เป็นได้ไปน่ะ
โพด
ข่าวภายนอก แล้วเก้าบาทครึ่งใช่ไหม
ข้อยขายไปแล้วได้ศูนย์
อืมเฮาขายเก้าบาทครึ่งตะหึงน่ะ ตอนนั้นไปขายอยู่หกพันแปด ลงอีกแล้วเฮาว่าขึ้นพอลงอีกแล้วบ่ อืมบ่กินเลยบ่นมจ้ะน่ะ เออ
นาน
เห็นบ่
ข้าวก่อน สอได้ผู้อยู่เฮือนก็สอคือกันเห็นได้ซะแม่ก็
อันนั้นมันโสกลัวนั่นน่ะ
แม่ก็กลับน้องคือบ่เอามาขี่รถไถนำ ตกยังแม่เฮ็ดมื้อน่ะมันยังขี่กับมาบ่าว
นั่น
แม่อยู่เฮือนก็สอ
ขาไปบัดขี่รถขามาบัดขี่ม้า เขาเว้าแล้วเด้จะแม่นเอาไปสอเขาว่ะ
ไปทางใดก็สอคนผู้เดียวนี่
อืม
ติสิไปไสติก็สิเมื่อนี้ป้าไอลิน ไอลินดื้อ หยุดเด้อหยุดเด้อ เอามาเลยมา
เออบ่ยากนะ แม่ครัวโอ้ยยังดีแต่ได้แม่ใหญ่อั่นเจน่ะดำมาซอยพี่น้องเอ้ยเข้ามาจั่งซี้ก็เดะ
แต่เขาซอย
เธอก็ คันคันคันเจ้าเข้ามานี่เธอก็สิมีแรงอยู่เดะหั้น
อืม
พอได้นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืม
ในใจเจ้าพออยากให้อยู่นำเลยก็บ่จัก
จะคำว่าซอยจะคำว่าเปลือง
บ่ดอกยายเปลืองน่ะก็บ่ใส่ดอก มีผู้เฮ็ดนำมาเด้ช่วงนี้ช่วงแม่ลูกอ่อนเด้
อืม ผมมาบ่ยากดอกเห็ดนะ ยามมื้อเช้าก็ลุกมาก็กวาดเฮือนทูเฮือนให้เขา
อืม จะว่าพี่น้องเพิ่นว่าอั่นคันเราเอาลูกอีกบัดนี้น่ะเพิ่นสิเป็นคนเอาให้เพิ่นว่าคันอยากไปไสแล้วให้โทรเอาเพิ่นว่าพี่น้องคันบ่มีไผเอาให้น่ะเพิ่นว่า
โลสิเอาให้ดอก
เออ
เรื่องเอาเด็กน้อยนี่บ่ได้ยาก
เราก็เลยว่าอย่าลืมคำเว้าตัวเองเด้อว่ะ บ่เทื่อมีอีหลีว่าซะ เทื่อมีอีหลีผั้นเนาะยายเงิงเฒ่าพี่น้องเว้าบ่ได้เดะเนาะเทื่อมีเวียกจำเป็นไปก็ฮ้วยมันก็ได้โทรให้มาเอาคือว่าแหล้วเนาะ
เอาก็เอา
อยู่ไสก็เอาได้เบิดบ่ยาย
เอาเอาได้เบิด ไปเอามาเฮือนอู้มาเฮือนผู้ให้ขัก
อืมพู้น
อู้มาส่งไว้อยู่พูนโอ้ยบ่อยากมาเอาก็แล้วแต่
<laughs> เพิ่นมาเกี่ยวข้าวเพิ่นพี่น้องเกี่ยวแล้วก็พากันฮุบกันออกเมือแล้วนี่บ่เกินสองคืนดอกเนาะนี่เนาะสีข้าวแล้วแล้วก็ฮุบออกเมือแล้วนี่
อันเกี่ยวแล้วแล้วก็มัดได้นี่น่ะ
อืม
ทางลูกมัดแล้วเขามัดเข่าพ้นเข่ามาแล้วก็ เมื่อถงนั่นแหละบาทนี่ ตรงนั้นได้ก็หาจิบสอบหรือสิบาทได้ละ
อ้าว
เขาคือว่าเรื่องเขามันตาย
ตัวนี้เด้ซะได้อยู่บ่ฮอดหกสิบเจ็ดสิบ
ข้างมันเขาคือว่า
ไข่ไข่วะ
ก็จะแก่กับไข่แพ้กับไข่ได้เฮือนนี่แหละ
ไข่เฮา
ไข่โจ้นแหละ
เฮาสิกินบ่
หายกันนี่ก็ถึก
ย้อนมันจะโสอะไร
โสแห้งเลย
โสแห้งวิ
สิกินหัวลูกล่ะพี่น้องทางน่ะ
แมคโครค่ายังบ่โสทำ
<laughs> ฟังดูเวเววินมารถแมคโครค่ายังบ่ยังบ่สอนอีไอรินสอมันว่ะ
แม่นความมันนะ
<laughs>
มันสอไปเบิดอีไอรินน่ะสอไปเบิดกูคน
ลอยรถแมคโครค่ายังบ่สอสำโตแล้วฟังดูเขาเว้านะเออมันสี่เฮ้ย
นั่ง
นั่งๆไงวะ
อืม ให้เอ้ยช่วยนั่งเห็นหยัง ญาติเอ้ยช่วยเมื่อยบ่ อืม คอน่ะจะแม่นมากขางนี่นะลูกเอ้ย
สำมีเนาะเฮ็ดตูสู่อยู่บ่ มาดูมันเฮ็ดหน้าตานะ โอ้ย สมชื่อมาร์ตินน่ะลีพี่น้องเอ้ยอยากออกไปทางลูกซอดลูกแสดไปเลย น้องมาร์ตินโอ้ยม่วนเด้
โอ้ความลืม
มาร์ตินไอริน
อีอันนี้
ภูวิน มะ
ปาดเชื่องดีๆเด้อเอาไปหลายปานนั้นน่ะ
ไอริน เอาไปเฮ็ดหยังอะนะ
หลายจะใช้หน่อยเดียว
ไปเกลือเป็ดหน่อย
อยู่ไส
อยู่หน้าบ่แม่นสิไปเกลือจนเบิดเด้อหั่นน่ะ
เออเพิ่นเลือกเลี้ยงเป็ดน้อยบ่ป๊าดโถอุ้มขนมถุงบักใหญ่ไปแล้วพู้
และเขาบอกมา มายืนแนมเขาอยู่ อีร้อยนี่